สวัสดีครับรายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำพิเศษนะครับ อังคาร 26 กันยายน 2566 ครับ 15:34 น.ครับ วันนี้เป็นวันที่ผมดีใจมากนะครับ วันนี้ รัฐบาลเศรษฐา ทวีสินนะครับ มีมติครม.ให้พักหนี้เกษตรกร ทั้งต้นทั้งดอก 3 ปีครับ เป็นสิ่งที่ผมดีใจมาก พี่น้องที่กำลัง ตกทุกข์ได้ยาก ตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมานะครับ วันนี้จะได้ มีโอกาสหายใจกับนโยบายของ พรรคเพื่อไทยนะครับ เราไปติดตามฟังการแถลงกันเลยครับ
สวัสดีครับท่านผู้สื่อข่าวที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้ภายหลังการประชุมครม.ซึ่งมีเรื่อง เข้ามาทั้งหมด58เรื่อง เยอะมากนะครับเป็นเรื่องจรซะเยอะแต่ว่าเรื่องที่ผมคิดว่า อยากจะหยิบขึ้นมาแล้วรายงานกับผู้สื่อข่าวทุกคนณที่นี้เนี่ยเรื่องแรกเลยเป็นเรื่องการเรื่องที่สองเนี่ยนะครับ เป็นเรื่องของการพักชำระหนี้เกษตรกร ที่ประชุมครม.มีมติว่า ตั้งแต่วันที่1ตุลา2556 จนถึงวันที่30กันยา2567 จะทำการพักชำระหนี้ให้แก่เกษตรกร จำนวนประมาณ 2,700,000 ราย เป็นยอดวงเงินที่จะพักชำระหนี้ให้ 283,000 ล้าน พักชำระทั้งต้นและดอก รัฐบาลจะจ่ายชดเชยดอกเบี้ยให้ ประมาณ 4.5% ของวงเงินทั้งหมด 238,000 ล้าน คิดเป็นงบประมาณ ประมาณ 11,000 ล้านบาท นะครับอันนี้ปีต่อปีนะครับ ที่ประชุมเนี่ยทางกระทรวงการคลังเสนอมาเฉพาะปีแรกก่อนนะครับ และนอกจาก 11,000 ล้านที่ชดเชยดอกเบี้ย 4.5% จากวงเงินทั้งหมดเงินต้นทั้งหมด 283,000 ล้านนั้น ยังมีเงินอีก 1,000 ล้าน สำหรับเกษตรกรประมาณสัก 300,000 ราย ที่จะเข้ามาเข้าโครงการในการอัปเกรดยกระดับศักยภาพในการทำการเกษตร การพักชำระหนี้นี้นะครับเน้นกับ 2,700,000 คนนี้ล้วนแล้วแต่เป็นเกษตรกรรายย่อย cover กลุ่มมากที่สุด นะครับ แล้วก็ใน 2,700,000 รายเนี่ยมันคงไม่ใช่ทุกรายที่ไม่มีความสามารถจะชำระหนี้ได้ บางรายเนี่ยเขาบอกว่าไม่ต้องหยุดก็ได้เขาพร้อมจะชำระรัฐบาลก็มี incentive ให้ว่า ใครที่ชำระหนี้ได้ไว นะครับหมายถึงว่าเราให้คุณหยุดแต่คุณยังพร้อมจะชำระหนี้เนี่ย รัฐบาลก็จะมี incentive มีพิเศษให้ พูดง่ายๆคุณชำระหนี้ก็ตัดต้นหมดเลยดอกเบี้ยรัฐบาลจ่ายให้ และยังแถมทุกๆ 1,000 บาทเนี่ย ก็จะมีรางวัลให้ด้วยนะครับมีสลากใครถูกสลากก็เอาไปตัดยอดนะฮะเพราะฉะนั้น คนที่ มีวินัยการเงินการคลังดีมากพร้อมจะชำระท่านก็ได้ประโยชน์จากโปรแกรมนี้ของรัฐบาล นะครับ เรื่องถัดมา
ครับ ก็กราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ผมจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะครับท่านเผ่าภูมิ โรจนสกุลนะครับ เลขานุการท่านรัฐมนตรีว่าการ นะครับท่านวันนี้มีแขกผู้มีเกียรติครับท่านฉัตรชัยศิริไลนะครับ กรรมการผู้จัดการใหญ่ของธนาคารธ.ก.ส.นะครับก็วันนี้ขออนุญาตมาแถลงข่าวที่กระทรวงนะครับเพราะว่าเมื่อช่วงเช้าเนี่ยมีการประชุม คณะรัฐมนตรีมีการผ่านมติที่สำคัญโดยเฉพาะในนโยบายหลักของรัฐบาลชุดปัจจุบัน คือเรื่องของการพักหนี้ นะครับซึ่ง วันที่ 13 กันยาเนี่ยมีมติครม.ให้ไปดำเนินการตั้งคณะกรรมการในเรื่องของการพักหนี้ในส่วนของเกษตรกร 3 ปีและในส่วนของ SME ที่ได้รับผลกระทบจากโควิดอีก 1 ปีนะครับ เราก็ได้ดำเนินการประชุมกันหลายรอบในช่วงระยะเวลา 2 สัปดาห์ตามที่คณะรัฐมนตรีให้กรอบเวลามานะครับมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมา 1 ชุด โดยมีผมเองเป็นประธานนะครับท่านเผ่าภูมิเป็นรองประธาน นะครับทางสสค.เป็นฝ่ายเลขา นะครับแล้วเราก็ได้เชิญทั้งหน่วยงานที่มีความเกี่ยวเนื่องทั้งหมดนะครับ ในวันนี้ก็ได้ส่งเรื่องเข้าไปยังคณะรัฐมนตรีในเรื่องของหนึ่งก็คือในเรื่องของตัวคณะกรรมการเองนะครับเพื่อให้คณะรัฐมนตรีได้รับทราบในเรื่องของคณะกรรมการในการแก้ไขปัญหาเรื่องพักหนี้ นะครับสองคือในกรอบของการช่วยเหลือ ในปีกของเกษตรกรนะครับมันมี2ปีกปีกหนึ่งคือเกษตรกรอีกปีกหนึ่งคือ SME เราเดินหน้าทำในสิ่งที่สามารถทำสำเร็จได้ก่อนโดยเร็วก็คือเรื่องของ SME และเรื่องของเกษตรกร SME เนี่ยนะครับขอเวลาอีกสักครู่หนึ่งนะครับก็คงไม่นานเกินรอเราก็จะดำเนินการให้แล้วเสร็จ นะครับซึ่งการดำเนินการในเรื่องของการพักหนี้เกษตรกรต้องเกริ่นนำในเบื้องต้นก่อนว่า ต้องกราบขอบพระคุณทาง ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ นะครับที่ให้ ทั้ง เรื่องของเนื้อหารายละเอียดแล้วก็กรอบแล้วก็ข้อคิดที่เป็นประโยชน์รวมถึงวิธีการในการที่เราจะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรได้ สองคือต้องกราบขอบพระคุณกับทางธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับที่ได้ส่งคนมาช่วยในเรื่องของ หลักแนวคิด นะครับธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยมาในส่วนของตัวธปท.เอง แล้วก็ยังมีในส่วนที่เป็นสถาบันป่วย นะครับซึ่งได้ส่งบุคลากรมาให้ข้อแนะนำกับพวกเราจนกระทั่งครั้งนี้เนี่ยการพักหนี้เกษตรกรเนี่ยมันจะแตกต่างจาก10 กว่าครั้งที่ผ่านมานะครับในอดีตที่ผ่านมาต้องเรียนว่า เดี๋ยวนะครับอยากให้ผมอ่านตามสคริปต์หรือว่าเอาแบบนี้ เป็นคนพูดได้เรื่อยๆขอโทษนะครับพี่น้อง ทุกท่าน เอาใหม่ เอาใหม่ครับ ได้เอาใหม่คือประเด็นนี้ครับมันจะต้องแตกต่างจาก13ครั้งที่ผ่านมานะครับเพราะ13ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยมีการพักหนี้เกษตรกรมันเป็นเพียงแค่การประวิงเวลา นะครับเมื่อพ้นระยะเวลาของโครงการกลับมาแล้วเนี่ยเกือบทุกครั้งที่ ภาครัฐได้ไปสำรวจตรวจสอบดูเนี่ยนะครับเมื่อกลับมาเกษตรกรอยู่ในสถานะที่ไม่ได้ดีขึ้นกว่าเดิมหรือหลายครั้งในแย่กว่าเดิมในเรื่องของมูลหนี้ในเรื่องของสถานะ ของทางเศรษฐกิจของตนเนี่ยนะครับซึ่งครั้งนี้วิธีการที่เราดำเนินการช่วยเหลือเนี่ยเรามุ่งเป้าในการที่เราตั้งเป้าว่าหนึ่งก็คือในช่วงระยะเวลา3ปีที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับเขาจะได้พักในเรื่องของภาระ2คือเมื่อกลับมาต้องกลับมาได้อย่างแข็งแกร่ง นะครับ สิ่งที่เราทำมีกรอบงบประมาณทั้งสิ้นในการที่เราไปช่วยเหลือคือ 11,000 ล้านบาทเศษ นะครับจะเข้าไปช่วยในเรื่องของ การจ่ายอัตราดอกเบี้ยแทนพี่น้องเกษตรกร นะครับ ซึ่งการพักนี้เนี่ยนะครับเกษตรกรเราใช้คำว่าพักการชำระต้นและพักการชำระดอก การชำระดอกเนี่ยก็คือจริงๆแล้วรัฐบาลเนี่ยเป็นผู้รับผิดชอบในเรื่องของดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นในระยะเวลา ที่กำหนดนะครับ สองคือในส่วนของ หนี้ที่เข้าได้นะครับเกษตรกรที่เข้าสู่โครงการได้เนี่ยนะครับเดี๋ยวรายละเอียดท่านชัดชัยช่วยเติมด้วยนะครับผมจะเล่าเป็นโครงก่อน แบ่งเป็น2กลุ่มง่ายๆหนึ่งก็คือกลุ่มที่เป็นหนี้ปกติ นะครับสองคือกลุ่มที่เป็น NPL แต่ในการนี้เนี่ยหนี้ปกติเนี่ยนะครับเราคัดออกก็คือกลุ่มที่เป็น PSA กลุ่มที่มีการช่วยเหลือจากภาครัฐในรูปแบบอื่นเพื่อไม่ให้การช่วยเหลือซ้ำซ้อนก็มีส่วนหนึ่งที่ถูกดึงออกไป นะครับแต่ในอย่างไรก็ตามเนี่ยกลุ่มนี้หากหมดเรื่องของการช่วยเหลือจากภาครัฐในโครงการอื่นแล้วในปีถัดๆไปคือในระยะที่2ระยะที่3ซึ่งเราแบ่งโครงการเป็น3ระยะเนี่ยนะครับ อาจจะมีสิทธิ์ในการที่จะเข้ามาได้นะครับ ทุกคนที่จะเข้าสู่โครงการต้องตัดสินใจที่จะเข้าสู่โครงการด้วยตนเองและเดินมาที่ธ.ก.ส.คือต้องเป็น opt in นะครับเป็นการเข้าร่วมโดยสมัครใจ นะครับซึ่งกลไกนี้จะแตกต่างจากการพักหนี้หลายครั้งในอดีตเพราะว่าการที่จะต้องเข้าสู่โครงการด้วยความสมัครใจเนี่ยจะเกิดประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรเองเพราะธ.ก.ส.มีเครือข่ายแล้วก็มี องค์ความรู้ในการที่จะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกร เราไม่อยากเห็นปัญหาอย่างที่เคยเกิดขึ้นในอดีตคือพักหนี้3ปีแล้วไม่เจอหน้ากันเลยกับธ.ก.ส.กลับมาอีกทีเนี่ยสภาพ หนักกว่าเดิมนะครับเราไม่ต้องการเห็นเพราะฉะนั้นอยากจะให้มาทำงานร่วมกับธ.ก.ส.ในเรื่องของการปรับสภาพปรับภาระปรับโครงสร้างหนี้สินของตัวเองเพื่อที่เราจะยืนยันได้ว่าระหว่างทางเนี่ยนะครับเราท่านจะได้รับการพี่น้องเกษตรกรจะได้รับการช่วยเหลือจากภาครัฐและธ.ก.ส.อย่างต่อเนื่องจนกระทั่งสามารถกลับมาได้อีกครั้งหนึ่ง นะครับ ในส่วนของ กลุ่มที่เป็นหนี้ปกตินะครับแน่นอนครับว่ารัฐเนี่ยรับช่วยเหลือในเรื่องของอัตราดอกเบี้ย แต่ในระหว่างที่มีการพักชำระต้นและพักชำระดอกหากพี่น้องเกษตรกรมีความประสงค์และมีกำลังเพียงพอในการที่จะชำระหนี้สินในช่วงนั้นนะครับ อย่างน้อย เงินที่ชำระครึ่งหนึ่งจะตัดที่เงินต้น ธ.ก.ส.นี่ไม่คิดดอกเบี้ยบนดอกอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยภาระหนี้สินเนี่ยเราต้องการตัดที่เงินต้นให้ท่านนะครับ ในส่วนของ NPL เพื่อที่จะสร้างให้เขากลับมา เป็นกลไกหนึ่งของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ในส่วนของ NPL เองในระหว่างที่รัฐเข้าไปช่วยดูแลนะครับ หากท่านสามารถที่จะแก้ไขปัญหาตัวเองจนกลับมาเป็นหนี้ปกติได้ รัฐบาลจะช่วยธ.ก.ส.ในการชดเชยหนี้สินในส่วนดอกเบี้ยเพียงแค่3เดือนนะครับ ตามระเบียบของธนาคารแห่งประเทศไทย90วันนะครับ ถ้าท่านไม่สามารถกลับมาเป็นหนี้ปกติได้รัฐบาลก็ไม่ดำเนินการในส่วนนี้คือไม่ได้ชดเชยให้ก็ถือว่าท่านยังคงสภาพเป็น NPL เหมือนเดิมแต่นี่คือโอกาสสำหรับพี่น้องเกษตรกรซึ่งมีสถานะหนี้เป็น non-performing นะครับที่เราอยากจะช่วยเหลือ หากท่านสามารถเข้าร่วมโครงการท่านตัดสินใจเข้าร่วมโครงการนี้ และในระยะเวลา3ปีที่จะมาถึงท่านสามารถ ชำระ หนี้สินกับทางธ.ก.ส.ได้ในส่วนของเงินต้น ธ.ก.ส.ยินดีที่จะให้ทางพี่น้องเกษตรกรในกลุ่ม NPL เนี่ยตัดหนี้สินในส่วนของเงินต้นถึง 100% นะครับไม่ตัดดอก นะครับเพื่อที่จะดึงเอาคนกลุ่มนี้เนี่ยกลับเข้ามาในระบบ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือแนวทางและก็วิธีการที่เรามองว่า เป็นแรงจูงใจเพื่อที่เราหวังว่าในที่สุดแล้วเขากลับมาอย่างแข็งแกร่งได้ นะครับ ในส่วนของอื่นๆ จะมีโครงการของธ.ก.ส.ในการที่จะเข้าไปร่วมในการสนับสนุนพี่น้อง เกษตรกรจำนวนมากนะครับ ขอชื่อเดี๋ยวขอมันหลายชื่อท่านชัดชัยเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับแต่โครงการหลักโครงการหนึ่งเนี่ยนะครับคือกลไกในการที่จะให้พี่น้องเกษตรกรสามารถ เข้าสู่แหล่งทุนเพื่อประกอบอาชีพต่อไปได้ ในอดีตที่ผ่านมาหลายครั้งพี่น้องเกษตรกรเมื่อได้รับการพักหนี้แล้วไม่สามารถเข้าถึงแหล่งทุน นะครับ เมื่อไม่สามารถเข้าถึงแหล่งทุนก็เท่ากับการประกอบอาชีพและ กำลังในการที่จะมีเงินรายได้มาชดเชยชดใช้ให้กับธ.ก.ส.เนี่ยไม่มี นะครับธ.ก.ส.เองได้กรุณานะครับซึ่งประกอบกับนโยบายของรัฐซึ่งกำลังจะออกคือนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจ นะครับใช้คำนี้ได้เท่านั้นนะครับเพราะว่าตัวโครงการมันยังไม่ลอนช์นะครับ นโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับซึ่งจะมีมาเนี่ยนะครับก็จะประกอบเข้ากับตัวธ.ก.ส.เองซึ่งจะให้ extended loan ก็คือเงินกู้เพิ่มเติม on top ได้ รายละไม่เกิน 100,000 บาท นะครับ ซึ่งทั้งนี้เนี่ยขึ้นกับศักยภาพในการชำระคืนของท่านนะครับมันยังเป็นดุลพินิจของทางธ.ก.ส.ต้องเข้าใจนะครับแต่อย่างไรก็ตามหมายความว่ายังมีโอกาสที่พี่น้องเกษตรกรจะสามารถเข้าถึงแหล่งทุนได้เพื่อที่จะไปประกอบอาชีพไปทำการเกษตรของตนต่อไป นะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือโครงคร่าวๆนะครับที่จะนำเรียนต่อพี่น้องสื่อมวลชนในส่วนของการพักหนี้การเกษตรนะครับแน่นอนว่ากลไกอื่นๆของภาครัฐที่นอกเหนือจากภาระหน้างานของกระทรวงการคลัง ก็จะประกอบเข้าด้วยกันในการที่จะเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรไม่ว่าเป็นเรื่องของกระทรวงเกษตรเองกระทรวงพาณิชย์นะครับในเรื่องของการขายสินค้าในเรื่องของการผลิตต่างๆการเพิ่ม มูลค่าของสินค้าการเพิ่ม ศักยภาพในการผลิตนะครับผลผลิตต่อไร่นะครับต่างๆเหล่านี้ประกอบกันเข้าเนี่ยนะครับก็จะเป็นกลไกที่เป็นองค์รวมของภาครัฐในการที่จะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในระยะเวลา3 ปีข้างหน้านะครับก็เป็นโครงคร่าวๆครับ มีส่วนใดจะเพิ่มเติมไหมครับท่านเผ่าภูมิท่านชัดชัยครับ
ครับนำเรียนเพิ่มเติมครับเผ่าภูมินะครับ ก็ในส่วนของตัวพักหนี้ของธ.ก.ส.นะครับคนที่ณวันที่ 30 กันยา 66 ลูกหนี้รวมทุกบัญชีไม่เกิน 300,000 บาท แล้วก็ถือว่าเป็นคนที่มีสิทธิ์ในการเข้าร่วมโครงการนี้นะครับ แล้วก็ ตัวเกษตรกรที่สามารถเข้าร่วมโครงการนี้มีทั้งสิ้น 2.7 ล้านรายนะครับและยอดหนี้เนี่ยประมาณ 300,000 ล้านบาทที่รัฐบาลเข้าไปดูแลนะครับ ในส่วนของ ความแตกต่างของโครงการพักหนี้อันนี้ที่มีจุดเด่นนะครับผมสรุปได้เป็น 5 จุดเด่นจากที่ท่านรัฐมนตรีได้กล่าวมาแล้วนะครับ ข้อ 1 คือการคงหนี้ชั้นเดิมไว้ นั่นหมายถึงว่าหากท่านเข้าโครงการพักหนี้เกษตรกรนั้นท่านเป็นหนี้ดีท่านจะไม่กลายเป็นหนี้เสีย ข้อ 2 ครับจะมีการความพยายามในการที่จะไปตัดต้นของธ.ก.ส.ในการที่จะเปลี่ยนลำดับการชำระหนี้ เพื่อประชาชนเพื่อที่จะทำให้ยอดหนี้ของประชาชนลดลงในระหว่างที่การพักชำระหนี้ ข้อ 3 ครับ จะมีการให้สินเชื่อเพิ่มเติมคือในการพักหนี้ที่ผ่านมาถ้าท่านเข้าร่วมโครงการพักหนี้ท่านไม่สามารถกู้เพิ่มได้อันนี้จะแตกต่าง เพราะเราเชื่อในความสามารถและการเพิ่มศักยภาพของพี่น้องเกษตรกร ถ้าท่านมีความสามารถในการจ่ายมากขึ้นท่านมีความสามารถในการประกอบอาชีพมากขึ้นท่านสามารถกู้ได้เพิ่มขึ้น ที่ธ.ก.ส.จะดูจาก ability to pay หรือความสามารถในการจ่ายของท่าน ข้อ 4 ครับเรามีการเพิ่มมาตรการเกี่ยวกับการดูแลและเพิ่มศักยภาพของเกษตรกรเข้าไปกับการพักหนี้เกษตรกร เราไม่ใช่การพักหนี้เฉยๆที่หยุดการชำระหนี้แล้วเราไม่ทำอะไรกับเกษตรกรเราจะสร้างเกษตรกรให้มีศักยภาพเพิ่มขึ้น จากโครงการที่เข้าไปอบรมเพิ่มศักยภาพให้เกษตรกรนั้นๆและข้อสุดท้ายครับ เราการพักหนี้ครั้งนี้รวมถึง หนี้ที่เป็น NPL เพราะเรามีความตั้งใจจริงที่จะทำให้ NPL นั้นลดลง นะครับในการที่มีการสนับสนุนให้ มีการปรับโครงสร้างหนี้มีการเข้าไปจ่ายในเงินต้นเพื่อที่จะทำให้ NPL นั้นลดลงเพราะฉะนั้นลูกค้าที่เป็น NPL เข้าร่วมในโครงการพักชำระหนี้ของเรานะครับนี่คือ5ข้อที่เป็นจุดเด่นของโครงการพักชำระหนี้ของรัฐบาลปัจจุบันครับ
เชิญคำถามเลยก็ได้ครับ 1 ตุลาคมครับ แล้วก็จะมี period สำหรับทางธนาคาร ธ.ก.ส.เองที่จะกำหนดนะครับในเรื่องของการที่จะให้พี่น้องประชาชนที่เป็นลูกค้าเนี่ยเข้าสู่กระบวนการนะครับ น่าจะเปิด period สัก 4 เดือนครับ ในการที่จะเลือกที่จะเดินเข้ามาเพื่อเข้าร่วมโครงการครับ ซึ่งรายละเอียดนี้ ติดตามได้จากทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์นะครับ คงจะลงรายละเอียดในเรื่องของกระบวนการเพิ่มเติมใน
เรียนถามคุณชัดชัยครับ นี่อยู่ขวามือ NPL ณวันนี้มียอดคงค้างอยู่เท่าไหร่คิดเป็นสัด
ครับNPL ตอนนี้เรามีอยู่ 129,000 ล้านนะครับตอนนี้ NPL ลงมาอยู่ที่ 7.8 นะครับก็อย่างที่ทางท่านรัฐมนตรีกับทางท่านเลขาเรียนนะครับว่าในมิติของตัวเลขเนี่ยภายใต้ 200,000 269,800 2.698 ล้านรายหรือ 2.7 customer ที่อยู่ในโครงการนี้นะครับในนั้นเนี่ยมีลูกค้า NPL อยู่ 600,000 ซึ่ง 600,000 เนี่ยวงเงินต้นคงค้างอยู่ที่ 36,000 นะครับแต่ภายใต้ 600,000 ลูกค้าที่เป็น NPL เนี่ยลูกค้า NPL ของแบงค์ทั้งหมดเนี่ยมีอยู่ 860,000 ดังนั้นเนี่ยมัน take care ประมาณเกือบ 70-80% ของลูกค้า NPL เข้าไปด้วย ซึ่งมันเป็นข้อดี เปรียบเทียบกับทั้ง 13 มาตรการในช่วง 9 ปีที่ผ่านมาคือว่าถ้าลูกค้าในช่วงที่พักชำระหนี้ตามโครงการนี้เนี่ยมีความสามารถในการที่จะเอาเงินมาจ่ายเนี่ยเงินที่จ่ายเข้ามาเนี่ยธ.ก.ส.ตัดต้นทั้งหมดนะครับนั่นหมายความว่าพอท่านพ้นจากช่วงพักหนี้ตามมาตรการของรัฐบาลแล้วเนี่ยมูลหนี้ของท่านลดลงนะครับทำให้ท่านสามารถฟื้นตัวได้เร็วขึ้น ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่เราใส่เข้าไปเป็นฟีเจอร์เพิ่มนะครับว่าเสนอทางท่านรัฐมนตรีแล้วก็เห็นชอบให้ในมิติของการที่เราต้องดูแลลูกค้ากลุ่ม NPL ด้วยนะครับเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยจะกลายเป็นว่า NPL ไม่ได้ดูนะครับแล้วก็ภายใต้การชดเชยของรัฐ อันนี้ก็ fair play ทั้งสองข้างก็คือว่าอย่างภายใต้กรอบของธนาคารแห่งประเทศไทยคือเราก็ไม่ได้รัฐก็ไม่ได้ชดเชยตรงนี้ให้มานะครับธ.ก.ส.ก็ดูแลเองเพราะว่ามันเป็นกลุ่มลูกค้า NPL นะครับอันนี้ก็เรียนแล้วก็ในมิติของการเพิ่มศักยภาพก็อย่างที่เรียนนะครับว่าเราก็เตรียมในปีละอีก 300,000 คนนะครับที่เข้ามาตรการเนี่ยในการที่ฟื้นฟูศักยภาพ เพราะเรามุ่งว่าภายใต้ ระยะเวลาที่ลูกค้าเข้าในมาตรการเนี่ยเมื่อออกไปแล้วเนี่ยท่านต้องแข็งแรงนะครับไม่ใช่หยุดอยู่เฉยๆนะครับอันนี้เป็นสาระสำคัญ2ใน5ข้อประเด็นประโยชน์ที่ทางท่านเลขาเรียนมาสักครู่นะครับ ตัวคำว่า on top ตอนนี้ต้องแยกนะครับว่าเราใช้2คำเราใช้คำว่า extended loan กับ new loan ภายใต้ extended loan นี่คือไม่เกินแสนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าแข็งแรงมากๆไปกู้อีกตัวหนึ่งเป็น new loan เนี่ยอันนั้นอีกตัวหนึ่งตัว extended loan เนี่ยเดี๋ยวเราจะเสนอเป็นโครงการนะครับเข้าในการประชุมของบอร์ดในการที่จะให้ดอกเบี้ยต่ำนะครับเพราะถือว่าลูกค้าตัว extended loan เนี่ยลูกค้าเกษตรกรสามารถนำเงินตรงนี้ไปใช้ในการสร้างอาชีพหรือฟื้นฟูอาชีพของเขาในครอบต่อไปเพราะถ้าเกิดดอกเบี้ยแพงเนี่ยอันนี้เขาจะไม่สามารถไป มีแรงพอนะครับเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยรัฐรับภาระในส่วนของดอกเบี้ยที่เดินไปข้างหน้าของเงินต้นคงค้างณ30 กันยาไปให้อยู่แล้วนะครับ NPL อย่างที่เรียนนะครับว่าเราดู ability to pay ถ้าท่านมีความสามารถจากเช่นมีรายได้อื่นเพิ่มเข้ามานะครับเนี่ยเราก็สามารถที่จะให้ได้ด้วยนะครับแต่ว่าทุกอย่างคือไม่ได้เกิดขึ้นโดยออโต้เกิดขึ้นโดยภาคสมัครใจแล้วก็ดูความแข็งแรงหรือศักยภาพของลูกหนี้เป็นหลักนะครับ
เพิ่มเติมประเด็นท่านชัดชัย สักครู่นะครับทีละประเด็นเดี๋ยวอันนี้ก่อนนะครับ ในส่วนของ NPL ก็ต้องดู ability to pay ถูกต้องนะครับเขาอาจจะเข้าได้ในเรื่องของ extended loan 2 คือมีดอกเบี้ยใน extended loan ไหมต้องตอบว่ามี นะครับคือเราดูแลภาระดอกเบี้ยให้เฉพาะมูลหนี้ถึงณวันที่ 1 ตุลาคมเท่านั้น นะครับหมายความว่าถ้าเกิดเป็นส่วนที่หลังจากนั้นมีการกู้เพิ่มเติม ก็ต้องมีการคิดดอกเบี้ยปกตินะครับแต่อันนี้ก็ต้องเป็นในส่วนของดุลพินิจเรื่อง คณะกรรมการบอร์ดว่าสุดท้ายอัตราดอกเบี้ยจะเป็นเท่าไหร่แต่เชื่อว่าอยู่ในระดับที่จะทำให้พี่น้องเกษตรกรสามารถต่อชีวิตได้ นะครับไม่หนักเกินไปประเด็นถัดมาเลยนะครับ ทำไมที่ตัดที่ 300,000 คือในเบื้องต้นเนี่ยเราดูในเรื่องของเกษตรกรรายย่อยเป็นหลักก่อน นะครับ2คือจากข้อคำสั่งของท่านนายกรัฐมนตรี นะครับ ท่านได้สั่งการว่าในส่วนที่การดำเนินการเนี่ยนะครับส่วนใดทำได้ก่อนทำ นะครับเราก็ดำเนินการในส่วนนี้ตามกรอบ วงเงินงบประมาณที่มีความเหมาะสม นะครับ3 ปีนี่ราวประมาณ 30,000 กว่าล้านบาทนะครับอย่างไรก็ตาม หลังจากนี้เมื่อดูในรายการของพี่น้องเกษตรกรที่เข้าสู่โครงการแล้ว นะครับเราจะเห็นสภาพจริงว่ามันเป็นภาระต่องบประมาณรวมถึงกรอบวงเงินอย่างไรนะครับเราก็จะมาพิจารณาต่อว่าเราจะสามารถที่จะขยายได้หรือไม่ในขั้นตอนต่อไป นะครับ
บาทนี่คืออะไรนะฮะตัวเลข30,000 ล้านบาทนี่คืออะไรฮะ
ครับก็เรียนเพิ่มเติมนะครับตอนนี้เนี่ยตัวมูลหนี้คงค้างเฉลี่ยของลูกค้าเกษตรกรรายย่อยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 340,000 บาทอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยตัว 300,000 โดยที่ขีดครั้งนี้คือสอดรับกับตัวค่าเฉลี่ยของวงเงินต้นคงค้างของลูกหนี้เกษตรกรรายย่อยของธ.ก.ส.ทั้งหมดครับ คำว่าเรื้อรังคืออะไร คือ อันนี้ผมไม่ได้พูดถึง persistent คือคำว่าเรื้อรังต้องเข้าใจก่อนว่าลูกค้าของเกษตรของธ.ก.ส.เนี่ยมี2แบบมิติที่1คือลูกค้าที่กู้เงินต้นไปแล้วก็ไปทำขอบแล้วก็เวลามาคืนก็มาคืนเฉพาะดอกเบี้ยเพราะว่าเงินต้นก็คือเก็บไว้สำหรับทำขอบต่อไปนะครับกลุ่มนี้ก็มีอยู่และอีกกลุ่มหนึ่งคือเรียกที่ว่า term loan นั่นคือเป็นการกู้ตัดต้นตัดดอกซึ่งทั้งสองกลุ่มนี้ก็คือจะอยู่ในตัว 270,000 ไอ้ 2.7 ล้านรายนี่แหละที่เข้านะครับ ซึ่งมันจะคนละ definition กับคำว่า persistent debt ของแบงก์ชาติ
กลุ่มที่ไม่เข้าโครงการพัก
ตัวที่ไม่ได้พักหนี้พอร์ตที่เหลือนะครับจำนวนลูกค้าเนี่ยมีอีกประมาณ 40% ซึ่งนี้ก็เป็นกลุ่มที่แข็งแรงนะครับเรามีมาตรการทั้งในเรื่องของถ้าเกิดเป็นเกษตรกรรายย่อยที่ยังไม่ได้เข้าในอีกประมาณ ที่เราดูไว้คือเรื่องที่เกี่ยวกับพวกได้รับผลกระทบจากภัยธรรมชาตินะครับแล้วก็เรื่องของ incentive ในมิติของการที่เราจะปรับ วินัยการเงินของเขาในการชำระให้ตรงตามงวดหรือว่าเมื่อมีเงินแล้วก็มาชำระเราก่อนแทนที่จะมาชำระเราเป็นคนสุดท้ายซึ่งอันนี้ก็มีทั้งในเรื่องของมาตรการชำระดีมีโชคนะครับแล้วก็มี เรื่องของตัว incentive ในมิติของดอกเบี้ยนะครับก็ไม่ได้ทิ้งในกลุ่มที่ไม่ได้เข้ามาตรการนะครับ
เรียนถามสองเรื่องครับ
เราบอก